วายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศล ทุกทุกท่าน ธรรมะที่จะให้เป็นข้อคิดในวันนี้ ก็ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้ว คือการงดเว้นจากบาป คราวนี้ก็มาต่อว่า วิธีการที่จะงดเว้นจากบาปให้สำเร็จ ทำอย่างไร จึงจะงดเว้นจากบาปให้สำเร็จได้ คนเรานั้นประกอบด้วย กายกับใจ โดยมีใจนั้น เป็นผู้คอยควบคุมกาย ว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำสิ่งต่างๆได้ตามที่ใจต้องการ ดังนั้น พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า ทุกอย่าง มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ ด้วยใจ แต่ถ้าใครมีใจชั่วเสียแล้ว การพูดการกระทำของเขา ก็ชั่ว ตามไปด้วย เพราะการพูดชั่วการกระทำชั่วนั้น ความทุกข์ ก็จะตามสนองเขา เหมือนกับวงล้อเกวียน ที่มันหมุนเวียน ตามบทขยี้รอยเท้าโคที่ลากมันไป แต่ถ้าใครมีใจบริสุทธิ์ ดีงาม การพูดการกระทำของเขาก็บริสุทธิ์ดีงามตามไปด้วย เพราะการพูดการกระทำที่บริสุทธิ์ดีงามนั้น ความสุข ก็จะตามสนองเขา เหมือนกับเงาของเรา ที่ไม่ยอมพลากไปจากร่าง ฉะนั้น ทุกคน ต้องการความสุข ความก้าวหน้า ดังนั้น จึงต้องงดเว้นจากบาป โดย ที่มีวิธีที่จะทำให้งดเว้นจากบาปได้ ก็ด้วยการฝึกใจตัวเอง ให้เป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะนั้นคืออะไร หิริคือความละอายต่อบาป ถึงไม่มีใครรู้ แต่นึกขึ้นมาทีไรก็กินแหนงแคลงใจ ไม่อยากทำบาป เป็นความรู้สึกรังเกียจ เห็นบาปเป็นของสกปรก ที่จะทำให้ใจของเรานั้นเศร้าหมองจึงไม่ยอมทำบาป นี่คือหิริ ส่วนโอตตัปปะนั้นคือความเกรงกลัวต่อผลของบาป เป็นความรู้สึกกลัว กลัวว่าถ้าเราทำไปแล้วนี่บาปจะส่งผลให้เราได้รับความทุกข์ทรมาน จึงไม่ยอมทำบาป เหตุที่จะทำให้หิริเกิดขึ้นในใจของเรา หนึ่ง คำนึงถึงความเป็นคน หรือชาติตระกูล ว่าเรานี้ได้เกิดมาเป็นคนแล้วอุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นคนถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลมาก ทำไมจะต้องไปฆ่าสัตว์ทำไมจะต้องไปลักทรัพย์ไปขโมยของเขากิน นั่นมันเป็นเรื่องของสัตว์เดรัจฉาน ทำไมจะต้องไปแย่งผัวแย่งเมียเขา เรา ไม่ใช่หมูหมากาไก่ในฤดูผสมพันธุ์ เราเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเรานึกได้อย่างนี้ หิริ ก็เกิดขึ้น ไม่อยากทำบาป ข้อที่สอง คำนึงถึงวัย โธ่เอ๋ยเรานี้ก็อายุปูนนี้แล้วจะไปนั่งเกี้ยวเด็กสาวๆข่าวลูกข่าวหลานอยู่ได้ยังไง โธ่เอ๋ย อายุเราก็มากแล้วจะไปขโมยของเด็กข่าวลูกข่าวหลานได้ยังไง เมื่อคำนึงถึงวัย หิริก็เกิดขึ้น ไม่ยอมทำบาป ข้อที่สาม คำนึงถึงความดีที่เคยทำมา ว่าเรานี้ก็เคยองอาจกล้าหาญ ความดีอะไรต่างๆเราก็ทำมามากพอสมควรแล้วจะไปทำความชั่วได้อย่างไร ก็ไม่ยอมทำความชั่ว เมื่อนึกถึงความดีที่เราเคยทำมาเก่าก่อน หิริก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาป สี่ คำนึงถึงความเป็นพหูสูตร ว่าเรานี้ก็รู้ มีความรู้ขนาดนี้แล้ว รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ มีความรู้ขนาดนี้แล้วจะไปทำความชั่วได้อย่างไร เมื่อคำนึงถึง ความเป็นพหูสูตร หิริก็เกิดขึ้น จึงไม่ยอมทำบาป 5. คำนึงถึงความเป็นศาสนาพุทธของเรา ว่าเรานี้ก็นับถือศาสนาพุทธ หลักการของศาสนาพุทธก็ ให้ งดเว้นความชั่ว ทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส ถ้าเราขืนไปทำบาปก็จะเป็นการฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาของเรา เมื่อคำนึงถึงศาสนาอย่างนี้ หิริก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาป อันที่หก คำนึงถึงครูบาอาจารย์หรือสถานศึกษาที่เราร่ำเรียนมา ว่าเรานี้ก็เป็นศิษย์มีครูอยู่เหมือนกัน ครูบาอาจารย์ของเราก็ได้สู้อบรมบ่มนิสัยให้เรามา สถานศึกษาของเราก็เป็นสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้รับการยกย่องสรรเสริญมาตลอด ถ้าเราไปทำความชั่ว ก็คงจะ ไม่เหมาะ ดังนั้น เมื่อคำนึงถึง ครูบาอาจารย์สถานศึกษาของเรา หิริก็เกิดขึ้นจึงไม่ยอมทำบาป อันนี้ เหตุที่ทำให้หิริเกิด ต่อไปเหตุที่ทำให้โอตตัปปะเกิดทำอย่างไรโอตตัปปะถึงจะเกิดขึ้นในใจของเรา โอตตัปปะคือความรู้สึกเกรงกลัวต่อผลของบาปทำยังไงเราถึงจะเกรงกลัวต่อผลของบาป หนึ่ง กลัวคนอื่นจะติ นี่ถ้าเราขืนไปขโมยของเขากิน คนอื่นเขารู้เข้าเขาก็คงจะเอาไปพูดกันทั่ว ชื่อเสียงของเราที่อุตส่าห์สร้างมาอย่างดี ก็จะพังพินาศลงคราวนี้เอง เมื่อกลัวว่าคนอื่นจะติอย่างนี้ โอตตัปปะก็เกิดขึ้นจึงไม่อยากทำบาป สอง กลัวการถูกลงโทษ อย่าดีกว่า ถ้าเราขืนไปฆ่าเขาเข้า บาปกรรมตามทัน ถูกตำรวจจับได้มีหวังติดคุกตลอดชีวิตแน่ ไม่ทำดีกว่า เมื่อ กลัวการถูกลงโทษ อย่างนี้โอตตัปปะก็เกิดขึ้น จึงไม่ยอมทำบาป ข้อที่สาม กลัวการไปเกิดในทุกขติ นี่ถ้าเราขืนไปขโมยของเขา อีกหน่อยเราตายไป ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย จึงไม่ยอมทำบาป เมื่อคิดได้ว่าเราจะไปเกิดในทุกขติ ก็ไม่ยอมทำบาป โอตตัปปะก็เกิดขึ้น นี่คือมูลเหตุที่จะทำให้เรางดเว้นจากบาป ได้สำเร็จ ดังนั้น ก็ในที่สุดนี้ก็ขอ ให้ญาติโยมทุกคนว่านอกจากเราจะงดเว้นจากบาป ทั้งปวงแล้ว เราต้อง ป้องกันจิตใจของเรามัน ไม่ให้มันไหลเลื่อนลงไปสู่ที่ต่ำทำได้ ด้วยการหมั่นยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นอยู่เสมอ ด้วยการขวนขวายสร้างสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจ ด้วยการให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ธรรมะในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ก็ ขอตั้งจิตอธิษฐานให้กับญาติโยมทุกคนว่าการงานใดการเงินใดสุขภาพใด ชีวิตครอบครัวใดที่เคยติดขัด ก็ขอให้การงานนั้นการเงินนั้นสุขภาพนั้น ชีวิตครอบครัวนั้นจงคล่องตัว ที่คล่องตัวอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความยากจนความติดขัดความขัดสน การรอคอยความไม่มีก็อย่าได้มีแก่ญาติโยมทุกคนทุกตนเทอญ
สาธุ